สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ เบิ่งแน่ ขี่รถผ่าน อุ้ย ตาย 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 ข่อยนี่แหละสิตาย บ่แม่นไผเด้ เบิ่งแน่ ขี่รถผ่านมาแล้วเห็นจื้อฟื้ออยู่ เบิ่งเด้อ ข่อยแม่งสิเอาได้ เบิ่งแน่ งามให้ ตาย ตาย มือเดียว ขี่รถผ่าน เหลียวเห็นเห็ดก็เลย เนี่ย งามๆ ซะ เนี่ย เนี่ย เบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวนะคะ เนี่ย เนี่ย หอบแนวใดวะนี่ข่อย เด้อพี่น้อง หอบกันเด้อค่ะ หอบเห็ดย่างสิย่างขวมทาง กอเดียว ต้นเดียวได้กอบักใหญ่พี่น้องค่ะ ตรงนี้ Så vi kan køre ind og giver hende der igen. เนี่ย